Ready? วันนี้ฟ้าหลังฝนกลับมา บางปรากฏการณ์ช่างดูประหลาดก่อนที่ไอ้น้ำขึ้นบนอากาศมันเคยเป็นฟ้าที่ใสสะอาด
โอเค สวัสดีครับ เอ่อวันนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ โหมดบอสนะฮะ โหมดบอสแล้วก็จะ แนะนำเกี่ยวกับปืนบอส การเตรียมตัวลงบอส แล้วก็เรื่อง ที่เกี่ยวข้องเวลาเราจะลงบอสนะฮะ มา ว่าแต่ละส่วนมีอะไรบ้าง ไปกันเลย อันอื่น อันดับแรก เอ้ย ไม่ใช่อันอื่นดิ อันดับแรกนะฮะ แล้วมาดูว่าโหมดบอสมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละโหมดเนี่ย มันต่างกันยังไง ของที่ได้รางวัลที่มันจะให้เรามันมีอะไรบ้าง อ่า มาเริ่มก่อนเลยนะฮะ มา อ่าหมดระดับง่ายแล้วกัน ระดับง่าย บอสแรกนะฮะ อ่า Blue Devil เนี่ยฮะ ดีของดีสุดแบบง่ายก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค นี่คือปืนที่ดีที่สุดนะฮะ ในระดับง่าย แล้วก็เนี่ย มันก็มีหลายอย่างนะฮะ รวมไปถึงหนังสือ แล้วก็ของเขียว ของเขียวเนี่ยก็จะแบบปืนเขียวมันจะเพิ่มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมาก อ่า มา แล้วก็ถ้าแบบยากแล้วมันมีอะไรบ้าง อ่า ก็แบบยากของก็จะดีขึ้นมาหน่อย มันก็จะเป็นแบบปืน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอสหนึ่งนะฮะ ก็คือปืนที่สุดก็คือเนี่ยมันเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ปืนเนี่ยมันมีผลยังไง คืองี้ครับ เนี่ยเห็นความแรงวะ ความแรงมันสองร้อยสอง แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นมันมีเปอร์เซ็นต์ข้างหลังอ่ะ มันก็จะแบบบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปเช่นสองร้อยบวกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของสองร้อยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย เพิ่มไปก็ ยิงขั้นต่ำหน่อๆก็สามร้อยกว่า อ่ะ โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณอย่างเงี้ย เออ และยิ่งแบบเนี่ยยิ่งบอส ยิ่งเราไปหาปืนเนี่ย จากบอส เอ่อ บอสสอง เนี่ยปืนบอสสองมันจะมีปืนหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าแบบยากนะฮะแบบยากมันจะมีแบบปืนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เนี่ยอย่างที่บอกไปก็เวลาลงบอสมันก็จะแบบ บวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีก ยิ่งเราถ้ายิ่งเราตีบวกสิบบวกสิบสองเงี้ยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มนะครับ ยิ่งของม่วงนี่ยิ่งตีเยอะเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มเยอะ โอเคแล้วก็มาแล้วก็บอสสามแบบง่ายของบอสสาม รางวัลที่ได้ก็จะเป็นปืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งมันจะดีกว่าของฟ้าของบอสหนึ่งและบอสสองทั้งสองโหมดเลยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ที่บอกครับลงบอสก็บวกไปอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิ่งเราบวกปืนเยอะก็ยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้เยอะอีก โอเคแล้วก็ถ้าแบบยากล่ะ แบบยากเนี่ยฮะ เนี่ยผมอยากได้มากเลย แต่ไม่เคยได้เลยนะไอ้ปืนกลบอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยได้เลยนะฮะปีกนี่ก็นานๆได้ทีแต่ช่วงนี้ผมขี้เกียจลงเพราะแทบไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเลยนะฮะ มาอ่า โอเคบอมก็ประมาณนี้คร่าวๆโอเคเรามาดู อ่าเวลาเราจะลงบอสเงี้ยเราควรเตรียมตัวยังไงบ้าง โอเคมามาดูกัน เวลาจะลงบอสอันดับแรกก็เราก็ต้องเช็คปืนถ้าแท้งผมแนะนำให้เป็นกลสองนะครับกลสองแล้วก็บอมหนึ่ง กลผมไม่ได้บวกเพราะผมไม่ได้ลงมานานมากแล้วก็ ผมเนี่ยผมก็เอา ปืนบวกปืนฟ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยของผมไปเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยบอมบอม โล่เนี่ยโอเค ผมก็เลยแบบไม่มีปืนบวกลงบอสเลยอีกอย่างคือผมได้ skill ครบแล้วผมก็เวลาลงก็อาจจะพาเพื่อนลงเงี้ยแล้วก็ แบบหาปีกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะถ้าขี้เกียจผมก็ซื้อผ้าคลุมใช้ โอเค มาแล้วส่วนต่อมาปืนบอสไปแล้วต่อไปก็ ชุบโอเคเวลาลงบอสอย่าลืมชุบนะครับเพราะว่าชุบอะชุบจะมีอยู่สองอย่าง อ่าอย่างแรกคือชุบเดี่ยวชุบเดี่ยวนี่คือมันจะชุบได้เฉพาะเราคนเดียวนะครับเวลาเราตายมันจะสามารถชุบให้เราขึ้นมาได้ แล้วก็ แต่ผมจะบอก อีกอย่างคือถ้าสมมุติเวลาเราตายไปครั้งชุบครั้งแรกก็จะใช้หนึ่งครั้ง ใช้หนึ่งชิ้นถ้าตายครั้งที่สองเราชุบมันจะใช้สองตายครั้งที่สามก็จะเกิดก็ต้องใช้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไปเรื่อยๆยิ่งตายเยอะยิ่งหมดเยอะแค่นั้นแหละครับและส่วนชุบสีทองชุบสีทองนี่ใช้ ทีละชิ้นนะฮะใช้ กดครั้งนึงก็ใช้อันนึงแต่ว่ามันจะ เนี่ยมันจะดีหน่อยคือมันจะชุบให้ทุกคนในทีมของเราได้ถ้าตายกันหมดนะครับ อ่ามันก็จะช่วยชุบกันได้ โอเคแต่ทางที่ดีไม่ตายดีกว่านะผมว่าเพราะว่าไม่งั้นแม่งไปถ่วงเพื่อนเฉยๆโอเคต่อมาก็อ๋อแหวนฮะอุปกรณ์ อีกอย่างที่เนี่ยแหวนมันมีผลเหมือนกันเนี่ยสองวงสามสิบสองฮะแล้วมันบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็บวกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยถ้ามีสองวงก็สามสิบสองก็หกสิบสี่ หกสิบสี่บวกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบร้อยอ่ะ ใช่ไหม สองวงนี้ป้องกันไปร้อยหนึ่งละ เนี่ยฮะมันก็เพิ่มไปเยอะ โอเค อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการ์ดครับเวลาลงบอสเงี้ยถ้าอยากตายยากนะถึกๆเราก็ต้องแบบมาอัพการ์ดกันหน่อย คือไปหาการ์ดบอสอะมาอัพให้การ์ดเราก็บางคนถามว่าพี่แล้วการ์ดบอสมีผลยังไง แบบประมาณว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรวะ โอเคข้อดีเวลาเราอัพการ์ดมีอะไรบ้างมาเนี่ยฮะเนี่ยเห็นปะอยากรู้ว่าการ์ดเราเวลาลงบอสอ่ะ มันเพิ่มอะไรบ้างก็ดูที่ทัพผจญภัยเนี่ยฮะของผม เพิ่ม เพิ่มป้องกันไปเป็นเก้าร้อยสิบสี่เนี่ยผมได้จากแหวนแล้วการอัพบอสเอยอัพการ์ดบอสนะฮะ อ่าโอนการ์ดบอสใส่การ์ดของเราก็ strength ก็บวกร้อยยี่สิบหกเนี่ยบวกอีกห้าร้อยห้าสิบเก้าก็กลายเป็นให้เลือด เลือดสูงสุดเวลาผมลงบอสเนี่ยก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า โอเค แล้วก็ มาแล้ว เราจะ ผมจะบอกเอ่อว่าเวลาเราอัพการ์ดเนี่ยเราอัพการ์ดยังไง มาอัพเราก็ไปที่อัปเกรดนะฮะ โอเคอวตารการ์ด ถ่ายทอด เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเราอยากให้การ์ดเราแบบมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูเปอร์เซ็นต์ของผมถ้าตันที่เวลสามมันจะเพิ่มอยู่ที่ strength เปอร์เซ็นต์บวกสูงสุดอยู่ที่สองร้อยนะครับ def อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ Vit อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ regen อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค เนี่ยอ่าเวลาอัพอัพยังไงปุ๊บเนี่ยผมจะบอกก่อนนะว่า การ์ดเป้าหมาย การ์ดเป้าหมายคือ การ์ดที่เราจะใช้นะครับแล้วการ์ดวัสดุคือการ์ดที่เราต้องการให้โอนพลังของการ์ดวัสดุไปให้การ์ดที่เราจะใช้ โอเค ก็พูดง่ายคือการ์ดที่เราจะใช้อะไว้ด้านซ้ายและการ์ดที่เราจะ เออก็คือถ้าโอนแล้วหายอ่ะอยู่ด้านขวาเอองี้ดีกว่ามัน อาจจะงงๆหน่อยนะครับแต่ว่า เนี่ยอย่าผิดนะครับผิดนี้บางทีนี้ถึงกับหินของการ์ดอะไรนี้ถึงกับหายเลยนะ โอเค มา แล้วก็เนี่ยฮะ การ์ดของเราปกติถ้าเราสร้างมาการ์ดเราจะเป็นเวลหนึ่งใช่ไหม ดังนั้น การ์ดวัสดุที่สามารถ โอนโอนให้การ์ดเวลหนึ่งของเราได้ก็คือมีตั้งแต่การ์ดเวลหนึ่งการ์ดบอสเวลหนึ่งเวลสองแล้วก็เวลสามคือโอนให้ได้นะครับแล้วทีนี้เวลาเราโอน Strength Armor Vit Regen ตันของเวลหนึ่งแล้วเวลาเราอยากให้การ์ดเราขึ้นเป็นเวลสองใช่ไหมให้เรา อ่าให้เรา เนี่ยฮะให้เราไป ผ่านบอสเนี่ยมันมีอยู่สองร่างใช่ไหมไอตัวเนี้ยคือเราผ่านร่างสองให้ได้แล้วหาการ์ดผ่านร่างสองมันมาแล้วเราก็มาอัพ ถ่ายทอด แล้วก็มาเป็นการ์ดวัสดุแล้ว ยัดถ้าสมมติการ์ดเวลหนึ่งเราตันหมดแล้วแล้วเอาการ์ดผ่านบอสสองเนี่ยมาโอนมันก็จะเป็นการทะลวงการ์ดให้ขึ้นการ์ดของเราเป็นเวลสองเมื่อการ์ดเราขึ้นเป็นเวลสองแล้วการ์ดวัสดุที่สามารถโอนให้การ์ดเราได้จะมีเฉพาะการ์ดเวลสองและเวลสามเท่านั้นนะครับซึ่งการ์ดที่เวลต่ำกว่าไม่สามารถโอนให้การ์ดเราได้ แล้วมาแล้วก็ พูดง่ายๆคือการ์ดที่โอนได้คือมีเฉพาะการ์ดของบอสสองแล้วก็บอสบอสสามเท่านั้นนะครับก็เมื่อเราอ่ะแล้วก็เมื่อ เมื่อเราโอนการ์ดตันเวลสองมาแล้วแล้วเราอยากให้การ์ดเนี่ยขึ้นเป็นเวลสามเนี่ยเห็นเลขสามที่ใต้รูปมั้ยฮะ โอเค อันนี้แหละฮะ คือถ้าเราอยากขึ้นเวลสามเหมือนเดิมครับเราก็ต้อง ไปลงบอสเนี่ยแล้วก็เอาผ่านตัวนี้มีสองล่าง เราก็ต้องผ่านสองแล้วหาการ์ดผ่านสองมันมาให้ได้แล้วก็ มาอัพมา อัพการ์ดของเราสมมติว่าสมมติว่าการ์ดเราเป็นเวลสองใช่ไหมอันนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหากันผมมีการ์ดอันไหนเวลสองมั้ง มีแต่เวลสามมาดิ ครับ โอเค ดูมาอ๋อนี่ไงนี่การ์ดเวลสอง โอเค เนี่ยถ้าสมมติว่าการ์ดสมมุตินะการ์ดผมเป็นเวลสองผมอยากอัพอยากอัพการ์ดเป็นเวลสาม อ่าเมื่อเวลสองเราตันแล้วเงี้ยจะ อัพการ์ดไปเวลสามเนี่ยเราก็ต้องไปเอาการ์ดผ่านสอง อันเนี้ยอันนี้คือการ์ด เอ้ยผิดเดี๋ยว เนี่ยอันนี้คือการ์ดผ่าน ผ่านสองของบอสใหม่เนี่ยเราก็เอาการ์ดเนี่ยมายัดยัดเสร็จปุ๊บมันก็จะรวมการ์ดเราขึ้นเวลสามเมื่อการ์ดเราขึ้นเป็นเวลสามแล้ว การ์ดที่การ์ดที่สามารถเป็นวัสดุให้การ์ดเวลสามของเราได้ก็คือมีแต่การ์ดบอสใหม่เท่านั้นก็คือการ์ดที่มันขึ้นเป็นเลขสามเท่านั้นนะครับ เนี่ยโอเคเมื่ออัพตันแล้วก็ เนี่ยมันก็จะเพิ่มป้องกันเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เยอะ แล้วยิ่งหินตัวเราดีมันก็จะยิ่งเพิ่มไปเยอะยิ่งถ้ายิ่งแบบ def สักสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วอัพการ์ดตันก็ damage เอ้ยไม่ใช่ damage ดิ armor armor ตรงเนี้ย มันก็จะน่าจะ พันกว่าโอ้อยู่ประมาณว่าแบบ ตายยากอะแทบไม่ตายเลยดีกว่าลงบอส โอเค ก็มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวคิดก่อนเผื่อมีลืมแบบลืมบอกอะไรอ๋อเรื่องการอัพ skill dungeon นะฮะเนี่ยหรือ skill บอสโอเคมา เนี่ยบอสบูเดวิลเนี่ย ไอตัวเนี้ย เออมันจะใช้น้อยหน่อยมันจะใช้อย่างละหกเล่ม แล้วก็เวลาเราอัพทีมันจะ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่อัพทีมันจะได้ยี่สิบห้าแต้ม นะครับก็ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้สามสิบ สามสิบกว่าถ้าโชคร้ายก็อาจจะได้สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถือว่าน้อยมาก อ่ะแล้วก็มาบอสสองเนี่ยเราต้องอัพจนกว่าจะเต็มนะครับมันถึงจะกดเปิดใช้งานได้ มาเอาใหม่ เชี่ยวชาญบอสสองบอสสองกับบอสสาม จะใช้เยอะหน่อยนะฮะเนี่ยมันจะใช้ทีละสิบเล่ม แล้วมีคนสงสัยว่า เนี่ยแล้วทำไมมันต้องแบ่งเป็นสีแดงกับสี สีฟ้าเนี่ยครับก็สีแดง สีแดงอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับ ไอ้สีแดงกับสีฟ้ามันจะมีเฉพาะมีผลเฉพาะในโหมดเวลาเราลงบอสเท่านั้นนะครับก็คือเกาง่ายคือเนี่ยสีแดงมันจะเพิ่มป้องไอ้เพิ่มโจมตีเนี่ยดูนี่ฮะ แต้มโจมตีห้าร้อยสิบเอ็ดแต้มในโหมดบอสอ่ะอาวุธจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันเนี่ยสี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยมันก็จะแบบคุณสมบัติของการ์ดบวก สิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ มาแล้วบอสสอง บอสสองเนี่ยมันก็เหมือนกันครับ บอสสอง แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเราลงบอสเราควรจะ ถ้าเราอัพเต็มแล้วนะให้เต็มก่อนแล้วค่อยสลับก็ได้สลับไปเป็นโจมตีเยอะๆมันจะมันจะมีผลมากกว่าไปสลับเป็นป้องกันนะครับเนี่ยยิ่งเราสลับเป็นโจมตีมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งยิงบอสแรงขึ้นนะครับแล้วสลับโจมตีสลับป้องกันมันคืออะไรสลับโจมตีก็คือเอาพลังป้องกันนะครับมาเป็นพลังโจมตี สมมุติว่าเนี่ยสมมุติว่าผมมีเนี่ยสมมุติว่าผมมีเท่ากันเลยนะห้าร้อย ห้าร้อยถ้าผมกดสลับโจมตี แล้วผมกดปุ๊บ อ่าอ่าผมทำให้ดู ปั๊บเห็นป่ะครับมันก็จะสลับพลังที่เป็นส่วนของป้องกันอ่ะมาเพิ่มเป็นพลังโจมตีเห็นไหมมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีของผมมากขึ้น โอเค เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่าเนี่ยแต้มโจมตีเรามากขึ้นมันจะยิงบอสแรงขึ้น ทุกบอสครับเป็นเหมือนกัน โอเคเอากำ ลืมกดอ่ะเนี่ย สลับ โจมตีถ้าเนี่ยผมแนะนำให้สลับเป็นโจมตีแต่ว่าให้มันเต็มพันก่อนนะครับโอเคเมื่อเราเต็มเราก็เปิดใช้งานได้ด้วยฮะ เนี่ยเลือกได้เลย ยังไงเจ๋ง โอเคส่วนตัวผมผมใช้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยผมชอบไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่ามันฟื้นฟูแบบรักษาตัวเองไว แบบใกล้ตายนะผมไปแอบสักนิดนึง แอบแอบแล้วแบบเลือดเยอะเงี้ยค่อยโดดเข้าไปกลางวงค่อยไปบู๊ต่อ แล้วส่วนไอ้บอสเนี่ยมันถึกครับถึกมากแต่ว่า แต่ว่า จะว่าไงดีถามว่าดีไหมมันก็ดีครับเนี่ย แต่ละบอสมันดีคนละอย่างแต่ว่า บอสเนี่ยมันจะถึกกว่าถึกกว่าบอสนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าบอสเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มผลการรักษา ซึ่งผมมาใช้บอสเนี่ยผมใช้แล้วแบบมันชินกับ เนี่ยการที่แบบยาฮิวไวๆฮะแล้วกลับไปใช้บอสนี้รู้สึกว่าแบบมันฟื้นฟูตัวเองช้าไปหน่อยผมเลยใช้บอสนี้ดีกว่า โอเคแล้วส่วนบอสนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับเพิ่มความแรงอาวุธ แล้วก็มันจะมี buff ไฟ ลุกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบช่วย ให้ปืนแรงขึ้นแล้วก็ใครที่มาโดนไฟก็จะโดน buff damage แปดวิ สองวิโดนครั้งหนึ่งครั้งละร้อยกว่าอย่างเงี้ยก็โดนอยู่สี่ครั้ง โอเคก็ ไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว มั้ง มีอะไรอีกอะ กระเป๋าชุบแหวนพระคลุม ครบแล้ว ก็ การลงบอสก็ เออสิ่งสำคัญคืออยู่ที่ทีมด้วยนะฮะ ถ้าทีมดีเราก็มีโอกาสผ่าน แล้วก็โอเค คงไม่มีอะไรแล้ว ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็เวลาลงบอสอย่าเป็นตัวถ่วงเพื่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ